สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ สวัสดีตอนบ่ายๆเนาะ เราก็อยู่กับการเดินทางพี่น้อง วันนี้นะหมอนัดนะ มาพบแพทย์นะที่โรงพยาบาลสกลนครนะ ก็มา รับคิวแต่เช้านะออกจากบ้านหกโมงเช้าเลยนะ มาถึงนี่ก็ประมาณเจ็ดโมงกว่าๆเนาะ ก็ไปกดบัตรคิวนะได้คิวที่สามสิบหกพี่น้อง นะได้ตรวจตอนสิบเอ็ดโมงสี่สิบสี่นาที นะ เป็นคน เป็น ช่วงเช้าหมอจะรับห้าสิบเก้าคิวนะ แล้วก็พักเที่ยงพี่น้อง ได้ตรวจหน่อยนึงแล้วหมอก็พักเที่ยงเลยเนาะแล้วก็ช่วงบ่าย รอตัดเฝือกเผือกเฝือกเฝือกนะรอตัดเฝือก อ่ะก็ตัดเฝือกเป็นที่เรียบร้อยนะนี่ขาพี่น้องขาก็จะไม่เท่ากันนะข้างหนึ่งใหญ่ข้างหนึ่งเล็กนะ
อืม
เพราะว่ามันไม่ได้ออกกำลังกายเนาะ มันคาเฝือกนะพี่น้องนะ ก็ไป
กล้ามเนื้อมันอ่อนอ่อนล้า
เออ กล้ามเนื้อมันอ่อนล้า กระดูกไอ้อะไรเอ็นร้อยหวายยึด นะ หมอบอกแบบนี้
เหรอ หมอบอกว่าเอ็นร้อยหวายบอก
มันยึดเนาะ เพราะว่าไม่ได้เดินเลยค่ะไม่ได้ออกกำลังกายขาข้างขวา
อืม
นะหมอก็หัดให้กายภาพบำบัดแล้วก็หัดเดินนะ ให้ลงน้ำหนักได้ พี่น้องนะ
อืม
ก็วันนี้พรุ่งนี้มะรืนนะวันจันทร์นะคาดว่าจะไปโรงเรียนปกติโดยไม่ได้ใช้ไม้ค้ำเดินแล้วนะ หมอบอกว่าเดินได้เลยนะ ก็
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะแม่เนาะ
ก็เดินตอนเข้าไปกายภาพบำบัดนะหมอยังไม่ให้วางไม้นะ
อืม
ดึงหัวกางเกงไว้ด้วยเลยพี่น้องเอ้ยย่านหลุม
<laughs>
<laughs> เนาะไอเดียเนาะ หมอไอเดียบอกว่าพี่หมอพูดเพราะเพราะนะ ใช่ไหมไอเดีย พี่หมอพูดเพราะเพราะนะคะ ก็กายภาพบำบัดให้หลายท่านะ ยกแข้งยกขานะ
อืม
เวลาหัดเดินก็เดินแบบนี้แบบนี้นะ นะ
หมอบอกบอก
ใช่ อย่างน้อยวันหนึ่งยกขานี่ให้ได้เท่าไหร่นายเดียร้อยครั้งบ่แบ่งทำครั้งละห้าสิบหรือยังไงก็ได้
ดูนี่มันรีบเลยนี่
อืมหัวเข่าก็รีบเลยพี่น้อง
ภูเขาโป้งเลย
หัวเข่าปูลุกปกอยู่
<laughs>
<laughs> ใช่ไหมไอ้ดี
อะไรนะ มันพูดกับพ่อกับแม่อะไรนะ เอาเอาเฟือกออกแล้วไปส่ง
ไปส่งไม้ค้ำเดินเลย
ไม้
อ่ามันเป็นไปไม่ได้นะพี่น้องหมอบอกว่ายังไม่ได้ส่งนะ ยังไม่ให้ส่ง
ไม้คำเดิน ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่ามัน หวยมันจะออก
ไม้คำเดิน ห้าสอง
ห้าสอง
ตัวเก่าสองครั้งแล้วพี่น้อง
ตัวเก่าสองสองสองครั้งแล้ว
ตั้งแต่วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งก็วันที่สิบหกอีกนะ
อืม
ตัวเดิมตัวเก่า
อ่า
ไปเล่นในบ้านนะ ไอพี่ๆเขาบอกอยู่ฝันว่าได้ไปบ้านเก่าเขาบอกแม่ก็เลยบอกเรียกเลขเลขตัวเก่า
อืม อ่า
อ่าแต่ไม่รู้เขาซื้อไหมนะนะ
อืม
เราไม่ใช่คอหวยนะพี่น้องนะไม่ซื้อคือไม่หมด
อืม
อ่ะ
กลับไปนี่ จะทำยังไง
อาบน้ำ
อาบน้ำ
อาบน้ำถูขี้ไคลเป็นกาบอยู่พี่น้อง
<laughs> เออ
ดำปื้อลื้ออยู่
ติกิตติกิต
เป็นเจ็ดเลยบ่
เป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเป็นกาบเป็นกาบเดี๋ยว
อายหมอเลยบ่
อ่า
อ่ะพี่หมอเขาก็ใส่ถุงมือนะ ก็ดัดปลายเท้า ให้เนาะ
อืมนวดบ่
ว่า ไม่ได้นวดได้
บ่
ดัดเนาะไอเดียเนาะ ดัดงอปลายเท้าให้ขึ้นได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ก็ยกขางอเข่า
เดินได้ปกติแล้วหรือเปล่า
เดินได้อยู่แต่มัน
หันมาสิ เขาบอก
มันยังมันยังไม่เดิน
มันมันแป๊บแป๊บ
ใช่มันมันไม่ชิน
มันโอ้ไม่ชิน
อืม มันไม่ชิน
เสียว
ใช่ หมอว่าเท้ามันมันนะมันไม่เท่ากัน
เออ
ๆเป็นรอยหวายมันยืดบ่
มันยืดหมอลองเช็คดูแล้วว่าข้างขวาเนี่ยสั้น <laughs> ข้างซ้ายนี่ยาวนะพี่น้องนะก็อาจจะยังไม่เท่ากันเพราะว่า
เหรอ อืม
มันก็ไม่ได้ขยับ เต็มที่ประมาณเดือนหนึ่งนะเดือนกว่าเนาะไอเดียเนาะ
วัดความยาวอ่ะ
ไม่เราหมอลองลองไอ เขาเป็นหมอเนาะเขาทำอะไรของเขาก็ไม่รู้แหละ
เออ เออ
นะ บอกว่ามันก็ไม่เท่ากันนิดนึงนะนะ
อืม
หรือว่าจะเป็นมาตั้งแต่เล็กหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือเป็นจากการเดิน ลงน้ำหนักข้างใดข้างหนึ่งอะไรประมาณนี้เนี่ยนะมันก็มีข้อสันนิษฐานหลายอย่าง
เฮ้ย จะไม่เดินปีบ่
<laughs>
ไปยักไปยักไปยัก ขาไม่เท่ากัน
ขาไม่เท่ากันข้างหนึ่งสูงข้างหนึ่งต่ำ <laughs> อ่ะก็ว่ากันไปพี่น้องก็บำบัด อ่ะ ก็งดเล่นกีฬา ทุกประเภทนะงดวิ่งนะ ยังไม่ให้วิ่งนะก็ให้เดินหย่องหย่องแย่งๆไปก่อน
บอกว่ารอรอกล้ามเนื้อมันเต็มที่ก่อนค่อยกลับมาเล่น
อืมกันแล้วตอนนี้กล้ามเนื้อ ยังกลับมาไม่เต็มที่ห้ามเล่น
มันยังเหลวๆอยู่นี่ <laughs> โอ้ยเหลวเลย
มันยังแข็ง
อืม
แข็ง
อืม
อ๋อวันนี้เราก็ไม่ได้หยอดกดเลยนะพี่น้องนะกรีดยางไว้จนบ่ายเท่าไหร่แล้วเนี่ย
บ่ายสองครึ่ง
บ่ายสองครึ่งแล้ว ก็ ลุงนี้ไปเห็นน่าจะหยอดให้แล้วบอก
เออโทรไปบอกแล้ว
อืมลุงนี้หยอดให้แล้วนะ
บอกให้แล้ว
เพราะว่าถ้าไม่หยอดนี่เป็นหนัง เราก็แห้งคากระโปะ
เออ ยางก็จะเหม็น
อืมยางก็จะเหม็นไม่มีคุณภาพ ก็ให้ลุงนี้หยอดกดให้แล้วนะคะพี่น้อง
ออกอยู่ไหน
ก็ ออกอยู่ได้ปะ
เออเป็นบางต้น
อืม ก็เดินทางกลับบ้านด้วยกันพี่น้อง
อืม เราจะไปบิดงวดรถไหม
ไป
ไม่ครับ
ก็เราจะไปเตางอยนะไปไปอะไรนะ
บิดงวด
ไปปิดงวด มอไซค์
งวดสุดท้าย
งวดสุดท้ายนะพี่น้องนะ ทำนี่ด้วยบ่ต่อพรบด้วยบ่ ต่อพรบด้วย ให้เรียบร้อยนะน่าจะ น่าจะครบวันมันแหละพรบนะ
ไปซื้อกับข้าวพ่อ รู้สึกหิวข้าวอยู่
อืมหมอบอกว่าให้ให้กินอะไรเยอะๆนะไอเดีย
กินเนื้อกินไข่
เนื้อนมไข่ นะพี่น้องนะ จะได้สร้างกล้ามเนื้อ
มาม่า งดเลยวะ
งด
ไม่ไม่ได้ไม่ได้
งดร้อยเปอร์เซ็นต์
มันหมดร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้หรอกคืนยังกินอยู่
<laughs> เมื่อคืนออกมาลักกินอยู่นะหิวข้าวตอนดึก
โอ้ ออกมาลักกินอีก
ไม่หิวข้าว
เมื่อคืนออกมาลักกินต้มมาม่าตอนดึกนะพ่อพ่อกับแม่หลับแล้ว
จะเตะอีกไหมเตะอีก โอ้
รอข้ามเนื้อมานี่ก่อน
เหรอ
โอ้ยไม่ไม่เฝ้าเด้อบัดนี้นะ คนเพก็ต้องดูแลตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ
อะไรนะมันมันใกล้หัวใจอยู่ดิ
อืม
ใจหัวใจพันร้องไห้ได้ นะพี่น้องเนาะ
ว่าเป็น
อ่ะ
เป็นที่แรกน่าจะมีขาหักเนาะ
<laughs>
แข้งแข้งแข้ง
เออแค่
ก็ประมาณนี้พี่น้องเล่าสู่กันฟังนะก็ขอบคุณนะที่มาให้กำลังใจนะแล้วก็มาเยี่ยมยามถามข่าวกันเนาะคลิปนี้ประมาณนี้ทุกคนพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ